อ่าเรามาทำกล่องแอนดรอย นะครับ ไว้เล่นเกม EMU กันนะครับ นี่ภาพสวยมากเลยนะครับโอ้โหดูดิครับเห็นไหมครับปกสวยนะครับ จะได้ นะครับ สวยงาม เดี๋ยวจะลองเล่นดูสักลองลองเข้าโหมดดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ
พยายามแค่ไหน
นี่ครับก็มีปกเกมให้เรียบร้อยนะครับ เกมนี้น่าเล่นมากเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยครับมันก็มีปกเกมตรงนี้นะครับ
พยายามตลอดนะ
นี่แล้วก็มีภาพไตเติลเกมนะ เป็นเกมอะไรอะไรเงี้ย เกมกีฬาเซลดาเทนนิสนะครับ เซลดา อือหือ เราก็เอาเกมเพิ่มใส่เมมได้นะครับ ก็คือถ้าเมมเราเยอะก็จะมีเกมเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ผมก็ลองให้เขาลงให้ดูนะครับ มี คนที่รู้จักคนหนึ่งเขาลงให้นะครับ ก็เลยเอามารีวิวนะครับ คือ โอเคครับเล่นสนุกนะครับ แล้วก็ไปดูเครื่องอื่น ถ้าเรามีเครื่องอื่นเราก็ใส่เพิ่มได้นะครับ อันนี้เกมอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ สามสิบเกมเดี๋ยวลองเข้าไปดู อ๋อ มันก็มีหลายเครื่องครับ มันก็น่าเล่นทั้งนั้นเลยนะ มีดูมด้วยนะ ดูมเห็นไหมสมัยเก่านะครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห มีเดโทน่าด้วยนะ อยากได้ Dreamcast นะ เล่นเกม เออเขาเรียกอะไรนะ สมัยก่อนอ่ะ เอารันนะ เดโทน่า เดโทน่า เออเออใช่ใช่ก็มีโซนิกบาร์แมน มีอะไรอะเกมเก่าๆนะครับ อันนี้มี เก้าร้อยกว่าเกมอ่ะ
แล้วถึงเวลาฉันก็กินส้มตำนะ
มียูยูด้วย X-Men นะลองสักเกมอ่ะลองเกมนี้แล้วกันนะมีอยากเล่นเกมยานที่ว่าเป็นกระสุนเยอะๆมีไหม อ่ะเดี๋ยวออกก่อน อันนี้อันนี้คือเมนูนี้คือรวมทุกเกมนะครับ มีภาพหน้าปกสวยงามครับ เป็นของเครื่องเอียงดอกนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ลองดูสักเกมนะฮะ Street Fighter นู่นนี่นะ Street Puzzle ก็มีนะครับ ดูเนี่ย รวม Street มาเลยนะครับ อันนี้นะครับ Rockman ก็มีนะ เกมเก่าๆที่อยากเล่นกันนะครับ นี่นะ แล้วก็ลองออกมาดูนะ นี่ก็รวมเกม ตัวอาร์เคดของ Capcom นะครับ เราถ้าเราอยากใส่เกมเพิ่มก็แค่เอาเมมมาใส่ในคอมแล้วก็โหลดไฟล์เกมมาใส่นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่พอควรครับ เล่นให้หมดก็พอครับ มีหน้าปกมีอะไรด้วยนะ เปลี่ยนทีมได้นะครับ นะเดี๋ยวจะลองสักเกมเนี่ย นี่เกมอะไรอ่ะ มาลองดูครับหนึ่งเกมนะครับ เทสเลยนะครับหนึ่งเกม เป็นกล่อง แอนดรอย นะครับ กล่อง แอนดรอย ที่ไม่ใช้แล้วนะครับนี่ครับ แต่ก็ต้องดูสเปคด้วยนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่านะ เราก็ต้องมาลองใส่ดูว่ามันได้หรือเปล่านะครับนี่ก็ เป็นกล่อง แอนดรอย แล้วก็จอย ยู เอส บี หนึ่งจอยนะครับ เราก็จะสนุกแบบนี้แล้วนะครับ แต่แต่ตัวจอไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันตั้งค่าให้จอเต็มได้หรือเปล่านะครับ ลองดู ผมก็ไม่หาวิธีตั้งค่าไม่เจอไว้ขอเข้าเมนูอะไรเขาเนี่ย งานงอกครับ โทษทีนะครับ การรีวิวอาจจะงงๆนะครับ ไม่งงเพราะคนเล่นก็งงครับ จะหาวิธีตั้งค่าจอก่อนนะครับ เราจะไป setting ค่าจอนะไม่เป็นไรครับ เราแค่รีวิวก็ดูตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเซตค่าจอยังไงได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ อันนี้พอดีผมมีกล่อง แอนดรอย ที่มันไม่ได้ใช้ครับ ก็เลย ให้คนรู้จักเขาลองทำให้นะครับ ว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยยะ เอ้ย จะทำคอมโบยังไงครับ ต้องหาจอยโยกซะแล้วอย่างนี้ จอยโยก ยู เอส บี ต้องเข้าแล้วครับ อุ้ย อุ้ย อื้อหือนึกถึงอดีตเลยครับนี่ ปั๊บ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  อ้าว เอ้า อ้าวตายครับเรียบร้อย ขิงกระบาลอ้าวไม่มีอาวุธเข็ดเหรอ โอ้โห ไม่โดนครับ ปล่อยแบบมั่ว ตายไหม โอเคครับ เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนเกมอื่นดูนะครับ ลองดูเกมอื่นนะฮะ ปั๊บ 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 ลองเกมอื่นดูนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะ อืม ก็เล่นได้ไม่กระตุกเลยครับ ก็โอเคอ่ะ มันอยู่ที่จอยด้วย ถ้าจอยโอเคก็โอเคครับ เกมอะไรอ่ะ โอ้ มีเกมที่ผมไม่เคยเล่นตั้งเยอะนะครับ โอ้โห เกมยอดฮิตเลย เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวต้องไปลง EMU Neo Geo เพิ่มนะ มาแล้ว ภาพคมชัดดีนะครับ เพราะกล่องมันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้เส้นมันเป็นแค่เส้นทีวีนะครับ ไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ ทีวีผมมีเส้นนะ ภาพคมสวยใช้ได้นะฮะ โอ้โห อ่ะเฮ้ออะไรเนี่ย เราต้องวิ่งใช่ไหม ปึ๊บ เอา เอา โอเคครับ ถือว่าโอเคนะ เอาออก ออก ออกทุกครั้งมันก็จะเข้าหน้า EMU ตอนแรกเริ่มต้นนะครับ แต่ก็แป๊บเดียวครับ โหลดไม่นานนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็หาเกมที่เราชอบมาใส่ได้เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่จิวสะก็มีนะ โอ้โห ก็ใช้ได้อะเล่นได้สนุกอยู่ แต่ตอนนี้ EMU ผมมันไม่ได้มีเยอะนะครับ มีแค่ไม่กี่ EMU นะครับ เพราะว่าผมใส่เมมนิดเดียวอะแปดกิกอะไรเงี้ยครับ เอาลองอีกสักเกมหนึ่งอะ เป็นกล่อง แอนดรอย นะครับ ธรรมดานะครับ ที เอ็กซ์ สาม มินินะครับ สเปคก็กลางๆ ไม่ได้แรงนะครับ เป็นสเปคแรงสมัยก่อนครับ อดีตแรงนะครับ ลองเล่นให้เพื่อนๆดูอีกสักเกมนะครับ สักแมตช์หนึ่งเดี๋ยวจะไปหาซื้อเมมเพิ่มนะครับ ลงพวก Neo Geo ลงให้ครบทุก EMU นะครับ กล่องนี้ก็จะ perfect แล้วนะครับ ตัวไหนดีนะ เอาไม่รู้เป็นไรชอบริวครับ เอาระดับกลางพอครับ ไม่ต้องนั่นมาก ไม่ได้เก่งนะเดี๋ยวตายก่อนนะฮะ มาเด้ เราต้องหาวิธีเซตจอยจอให้มันเต็มแต่ว่ายังไม่รู้ต้องทำยังไงนะครับ นี่ไง นี่ไง นี่หวด เป็นเกมที่คลายเครียดดีฮะ นี่ไง เอ้ยตัวอะไร นี่ไง เออ เพชรร่วงหมดแล้ว เวรกรรม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ไม่เคยได้ท่าใหญ่กับเขาที ไม่ ปล่อยพลังอย่างเดียวก็รอดแล้วเกมนี้ ตายไหมเอ้ย เออแล้วเราจะปล่อยไอ้นั่นยังไงครับ ลูกแก้วที่เก็บมานะ เออเฮ้ย ตายโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย